ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเลยนะครับใน HAM TV STUDIO กับเกม Ghost Rider กันอีกแล้วนะครับผม แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับกันราลาลา เอาใหม่เราก็มาอยู่กันใน part ที่ สิบห้า ของเราในวันนี้แล้วนะผมก็ นี่ก็ใกล้จะจบ part ที่ สี่ แล้วนะ โอเค ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราก็มาเริ่มเล่นต่อกันเลย พี่น้อง คือจังหวะนี้คือมันนะบอกให้ โอเคนะฮะ มา ผมก็ทำการเลื่อนไอ้นี่ไว้ตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะ ถ้าจะเป็นด่านพวกแข่งมอไซค์อะไรพวกเนี้ย โอเค ไปเลย เราได้อะไรมา เออ เราเราได้อะไรมาวะผมก็ยังไม่รู้ อุ้ยอุ้ยไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยชิบหาย โอ้เกือบเกือบเกือบแล้ว เกือบแล้ว ปาบปาบปาบ ที่รู้ๆเราเอ่อสามารถกระโดดสูงได้ มาจังหวะนี้ มาเลย มาเลย มาเลยมึง ปาบปาบปาบ อุ้ย ชิบหาย มึง อุ้ย กล้าขนาดนี้เหรอฮะ กล้าขนาดนี้ หมาหมู่นี่หว่า เกลียดจริงเลยพวกหมาหมู่เนี่ย อุ้ย กดผิด กดผิดพี่น้อง โดนยิงภาษีวะ มาดิ ปาบปาบปาบ ฟึบ อุ้ย โอ้โห เมื่อกี้นี้กูก็หลบอยู่ เอาใหม่นะผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค มา ฟาไป แล้วก็ฟาไป มาสิ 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 ฮันแน่ฮันแน่ เกือบไปแล้วไหมล่ะ มาดี มาดี ถ้ารู้ ถ้า ถ้าสมมติว่าไอ้ถึง ไอ้สิ่งที่เราได้มาเมื่อกี้นี้ก็คือ คืออะไรอะ รถลอยได้อะ ถ้ารถลอยได้นี่คือเกินนะ เฮ้ย เอาไงดีเดี๋ยวท่านผู้ชม นี่เป็นไงล่ะ คือแบบพี่ก็เทพน้องๆ ไอ้เรื่องขับรถเนี่ยคือพี่มือหนึ่งอะ อ๋อ เขาให้ เขาให้ชนนี่เอง ก็งงมันได้ทำอะไรให้ชน เฮ้ย ชิบหาย อุ้ยอุ้ย เกือบไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น เฮ้ย ใจเย็น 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 โอเค อุ้ย เกือบไปแล้วมั้ยล่ะ อุ้ย รถมันแรงจังวะ รถแรงเกิน เกือบไปแล้วไหมล่ะ คือแบบรถแรงมาก โคตรแรงอ่ะท่านผู้ชม นี่ ทำแบบเนี้ยเสียหายความกว้างเยอะนะครับผม ถ้าเวลาแบบเป็นด่านที่แบบเขาให้ชนอะไรพวกเนี้ย เราก็เป็นไม่ได้เราก็กดสามเหลี่ยมนะ เพื่อที่จะแบบสร้างความเสียหายได้กว้าง เฮ้ย ดิบดิบดิบ แบบโคตรแรงอ่ะ ถนนยังเดือด มาดีชนไปหนึ่งดอก อะไรอ่ะ โอ้ไอ้บ้าไม่ทัน ไม่แล้วทุกคนไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็เอาไปเล่นใหม่นะ ผมจะได้อัพได้นะฮะ แม่งเอ้ย เก้าสิบวิ โอ้โห สุดยอด ใครมันจะไปทำถึง เก้าสิบ วิวะเนี่ย โอเค มา let's go ไปต่อเลย ด่านต่อไป เจอตัวอะไร แล้วก็ทำการเลื่อนอันนี้ไปตรงนี้นะครับผม โอเค ไป บอกเลยว่าลื่น ลื่นกว่าไอ้ไอ้สองคลิปที่แล้วกว่าเยอะ ตอนนี้บอกเลย มามึง กูลื่นแล้วบาบบาบมันแน่จังหวะนี้ปาบปาบปืบปืบปืบไปดิ นี่มาสิ มาสิ ปาบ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 ปืบปืบแรงด้วย แรงด้วย get over here ปึ้มไปดิ เฮ้ย แหมเกือบไปแล้วล่ะ เกือบไปแล้วไหมล่ะปาบปาบอุ้ย ไอ้นินจา เราต้องจัดการไอ้พวกตัวตัวอื่นไอ้ที่มันไม่มีพลังก่อนนะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ที่มันไม่มียันนะฮะ ไอ้ตัวมียันเอาไว้ตัวสุดท้ายเลย เราต้องจัดการไอ้มึงยิงอะไรหนาวะ มึงยิงใช่ไหมกูก็ยิงได้ มึงยิงได้ กูก็ยิงได้ ป้าป้าป้าไปเด Get over here นี่ ป้าป้าป้า เฮ้ย อย่า เฮ้ย เกือบวิ่ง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  เฮ้ย อย่า พลังขึ้นเตา นี่ เอาไปใส่ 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 ตอนนี้เหลือเองคนสุดท้ายแล้วนะเพื่อน คิดว่าตัวเองจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนฮะ ฮะ ฮะ เอาปืนกูไปกิน ตอนนี้กระสุนพี่เยอะมากไอ้น้อง ป้าไป ป้าไป ป้า ป้า นี่ นี่ เป็นไงล่ะ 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 ปื๊บปื๊บปื๊บโคตรลื่นนะบอกเลย ลื่นกว่าไอคลิปที่แล้วมากๆ ปื๊บปื๊บปื๊บ ปื๊บปื๊บปื๊บนี่เป็นไงล่ะ ปื๊บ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  ปื๊บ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  ปื๊บปื๊บปื๊บเฮ้ยมันมีท่าหมุนด้วยโคตรเฟี้ยว ปื๊บปื๊บปื๊บ มันพี่น้องบอกเลย มัน เฮ้ยอย่า นี่นี่นี่ปาบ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  พลังขึ้นเตา อย่า ต้องเข้าไปบวกสินะ มานี่ครับจังหวะนี้ ปาบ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 โป้งโป้งโป้ง headshot headshot โป้งโป้ง headshot ไปยันหายไปซะมึงปาบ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  เฮ้ยอย่า จังหวะนี้ก็สวยดี โอ้ย มาตัวอะไรต่อ เชิญ ตอนนี้กูฮาวแล้วแบบโคตรลื่น ไหนอยู่ตรงไหน อ้าวอยู่ตรงนู้นไอ้บ้าเอ้ย มาเลยครับจังหวะนี้ผมแบบโคตรห้าวอ่ะ มาเลยไหนล่ะเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อไอตัวนี้อีกแล้ว ไออีแรงนะฮะ มาเลยมึงอีแรง ก่อแบบ ไอพวกอีแรงนี่คือแบบน่ารำคาญมาก แต่อีเดี๋ยวกูจะฆ่า พันอีแรงให้หมดเลยพวกอีแรงอีกาทั้งหลาย เอาไปซี เอาไปกิน ไหนเป็นไงล่ะเจอท่าสแมกดาวกู ปืบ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  เฮ้ย ดึงมาดึงมา get over here ปราบ ฟึดชึบนี่ใส่มัน ฟึดจึ๊บปืบปืบปืบปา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 บ นี่ นี่เป็นไงล่ะ ยิงแม่ง ยิงมาเลยนะฮะผมกลัวอะไร ตอนนี้พี่บอกเลยว่าพี่แรง พี่แรงมากๆบอกให้ตอนนี้ แล้วพี่ก็ป้องกันได้ ปืบ ปืบ ปืบไปดิปืบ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 อุ้ยอุ้ยไอ้บ้าเอ้ย มันทำยันเราหาย มานี่เลยมึงเก็ตเอ้าตลก ตลกแล้วตลกแล้ว ตลกแล้วนะ ตลกจริงๆ โอเคนะผมมีไอ้ตัวนี้ผมมาสองตัวนะฮะ แล้วยันเราก็เพิ่งหายก็ไม่เป็นไรเรา เดี๋ยวเราเสกยันใหม่ได้นะครับผมแต่ตอนนี้ ขอทำการจัดการไอ้พวกลูกกระจอกพวกนี้ก่อน เฮ้ยเร็วๆ get over here นี่ ผมว่าผมจะทำทันให้ครบสิบห้าอันเปล่าวะ ผมว่าไม่น่าจะทันหรอกเพื่อนๆผมทีไม่น่าจะทันครับทุกคน มั้งนะอุ๊ยติดตลก ตลกละตลกละ รู้ไหมว่ากว่ากูจะทำไอ้นั่นได้น่ะยันของพวกมึงได้เนี่ยมันนานแค่ไหนฮะ กูต้องเสียเวลาขนาดไหนกว่าจะทำยันอุ๊ยอีกแล้วนะทนไม่ไหวแล้ว ตัวป่วนไอ้พวกตัวป่วนไอ้พวกเวน นี่เอาไปซะ รับนี่ไป ปืบปืบปืบ ไอ้บัดซบเอ้ย ไอ้ตายสิตามมา ตามมาเลยมึงตามมาเลย โอ้โหมุมกล้อง ขอแบบมันแบบมุมมุมมุมทางนี้ได้ปะ เปิบเปิบเปิบไม่มีของอะไรสุดยอด ไหนไม่ได้ มาดีๆ เอาพลังขึ้นเต่ากูไปกินเอาพลังขึ้นเต่ากูไปกินเอาไปกิน โดนบ้างไหมวะเนี่ย เอาไปกิน นี่เอาไป เอาไป โดนยิงไป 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 เอาไปแดก เอาไป เฮ้ยอย่า นี่แน่ มันโดนบ้างไหมวะเนี่ย ก็มาเถอะจังหวะนี้ ปาบ ปาบ ปราบ ปาบ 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 ปืบ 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 โป้ง โป้ง headshot headshot ไม่ head อีก แล้วต้อง hard แล้ว เฮ้ย อย่า พลังคืนเตา พลังมัดเพลิงพิฆาต ปืบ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  หนีไปแดก เฮ้ย โอ้โห ไอตูนมือเฮ้ย กูทนไม่ไหวแล้วนะ กูทนไม่ไหวแล้ว เอาเวจีรีเวนมา เวจีรีเวนส์จัดการแม่งเลย ยันหายไปเด มันจะไม่ช่วยอะไรมากนะ มาสิ อุ้ย ไม่โดนหรอกเพื่อนๆ มึงทำให้กูต้องมาเป็นแบบนี้ แล้วรู้ไหมว่าตัวละครไอ้พวกตัว skill ยันพวกมึงเนี่ยมันโคตรจะยากแค่ไหนเวลาจัดการเนี่ยฮะ รู้ไหมว่ามันโคตรยาก ฮะ รู้ไหมว่าคนที่ต้องจัดการพวกมึงเป็นใคร ก็เป็นกูไง Ghost Rider เนี่ย Ghost Rider คนเดิมเพิ่มเติมคือ โคตรเหนื่อย อุ้ย ไอ้บ้าเอ้ย พอละพี่ โอ้โห แม่งเอ้ย ทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย จะหนีไปไหนวะฮะ เอาไปแดก อยู่ไหน มึงมาอีกตัว นี่เอาไปกิน เฮ้ยทุกคนผมขอไม่พากนะครับขี้เกียจพากละ ไม่ไหวละ ไอ้นี่มัน หัวร้อนเกินไปแล้ว ปืบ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  ปืบปืบ นี่อยู่ไกลๆก่อน ห้ามอยู่ใกล้พวกมันนะฮะ เดี๋ยวมัน คือมันทำเราทีนี่คือแม่งจบเลยอะ ป้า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  ป้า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  มา มาที่ตัวหนึ่ง สักตัว โอ้โห มึงก็ได้วะ ปาบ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 เมื่อไหร่จะตายเมื่อไหร่จะตายฮะ เมื่อไหร่จะตายสักทีเมื่อไหร่จะตาย กูขอร้องตายไปสักทีไอ้พวกเวร เฮ้ยตัวนั้นมันไม่ขยับเลยสวยดิ อย่างนี้ก็สวยดิพี่ ปืบปืบปืบ ปาบอุ้ยไอ้บัตรซบเอ้ยทนไม่ไหวแล้วนะ กูทนไม่ไหวกับมึงแล้วนะ รู้ไหมเนี่ยแค่ตัวพวกมึงสองตัวเนี่ยกูต้องใช้เวลานานขนาดไหนฮะ ปาบปาบปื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 บ ทุกคนครับส่งกำลังใจให้ผมด้วย ไหนลองดูดิ เอาเลย มาดิมาดิ โอ้ โห กูขี้ เดี๋ยวขอเล่นไอ้ตรงนี้ก่อน เออไว้ตรงนี้แหละ ปังปังปัง คือมันใกล้จะถึงไอ้ตรงไอ้ตรงม่วงไงแล้วพวกมึงก็มาตบให้มันหายไป หัวร้อนมากเลยเนี่ยตอนนี้รู้ไหม แล้วมันก็เริ่มแหลกแล้วด้วยจะบอกให้ไอ้หนุ่ม ต้องโดนกูสั่งสอนสักหน่อยแล้วไอ้พวกเวน แล้วรู้ไหมว่าไอ้คนพัฒนาเกมเนี่ยบางครั้งมันก็ทำยากเกิน ปาบปาบปาบ ปาบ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 ปืบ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  ปืบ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 โป้ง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  ปืบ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  นี่เอาไปกินซะมึงปาบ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 โป้ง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  โอ้ยจะถึงแล้ว อย่าเพิ่งหมดนะเฮ้ย ปาบปาบปาบปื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 บ ปืบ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 โป้ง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 ไหนมึงตบกูมาดิ เออตบกูมานั่นแหละตบกูมาเลย ขอบคุณ เอ้ โคตรอึดเลยท่านผู้ชมมึงจะอึดขนาดไหนวะเนี่ย มันจะอึดอะไรขนาดนั้นวะ กูยิงโดนบ้างไหมเนี่ย สุด สักที สักที เนี่ยแหละ จังหวะนี้แหละ เดี๋ยวไปจัดการไอ้นั่นก่อน อีกตัวอยู่ไหน มันไปไหนแล้ววะ เร็วเร็ว อยู่นู่น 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 เร็วเร็วเร็ว โอ้โห ไอ้ตูดเอ้ย ทำไมกูไม่ยิงปืนวะ โอ้ย คลิปนี้น่าจะนานเป็นพิเศษเลยนะผม ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วย แต่ว่าแม่งโคตรหัวร้อน อื้อหือ อยู่ไกลด้วยมุมกล้อง ปาบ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 ปืบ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 โป้งโป้ง กูจัดการนี่ดีก่อน แม่งเกะกะเหลือเกิน มึงรู้ไหมว่ากว่ากูจะจัดการพวกมึงได้เนี่ย กูต้องใช้เวลานานขนาดไหน ฮะ ไอ้ asshole motherfucker ปาบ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 ปืบปืบปืบ ปรึบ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  ศึกเดือดระหว่างผมกับไอตัวสองตัวนี้นะฮะ แม่งโคตรเดือดเลย ปืบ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 โป้ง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  ปุ๊บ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 ปืบปืบ ภาคเดือดมากจังหวะนี้ มาดิวะ มาดิวะ ปืบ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  เฮ้ย ผมเหนื่อยแล้วเนี่ย เหนื่อยพูดเนี่ย ตายไปไหม จะตายไหม นี่ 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 กูไม่พูดก็ได้ แต่กูยิงแม่งเลย แค่ไอตัวเมื่อกี้นี้ก็เหนื่อยจะตายห่าอยู่แล้ว ยังเจอมึงอีกอะเนี่ย ฮะ มันจะอะไรขนาดนั้น นี่ยังดีนี่ที่ตอนที่ด่านนี่คือแบบเครื่องกูลื่นเนี่ย ถ้าเครื่องกูไม่ลื่นมันจะขนาดไหนวะ หาถามจริง เอาไปแตก พลังขึ้นเตา ฮาบูเคน ปืบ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 สุดสักที จังหวะนี้แหละมึงตายหาไปฟ้า นี่ มานี่เลยไอ้เวตะไลเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย จบ ยังมีต่ออีกเหรอวะ ผมไม่ไหวแล้วนะทุกคน อยู่ไหนวะเนี่ย ผมโคตรไม่ไหวเลย ยังมีต่ออีกกันเนี่ย ว่าโดดแล้ว กูขี้เกียจแล้วเข้าใจบอ โอ้ไอซาตานอีกแล้ว แฟสองตัว นะฮะ มา พร้อมละ จังหวะนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  เอ้ย แหลกแหลกแหลก เก็บไอ้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ก่อน โอเคปะ เฉยชา มาเลยมึง get over here ปืบ อุ๊ย มันทำเราไอ้นั่นหมด มันไม่จี้กูหมดเลยเห็นไหม มาดิ มาดิ อะไรครับเนี่ย จะยิงกูเหรอ จะทำร้ายกูเหรอฮะ มาดิ มาดิ เอ้า โอ้โห มันนั่นไม่ทันว่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อุ้ย โอ้โห แม่ง ไอ้ตูดมึงเอ้ย อุ้ย โอ้โห แรงนะแรง แต่มันก็ไม่ขนาดมือพี่หรอกไอ้น้อง ตายยัง ตาย ก็แบบง่ายๆ ก็นะ คือเจอไอ้ ไอ้ด่านสุดท้ายคือโคตรจะง่ายเลยนะ ไอ้ไอ้ไอ้ยมทูตสองตัว แต่ผมว่านะ ไอ้นั่นนะแม่งยากกว่าเยอะ ไอ้สองตัวเมื่อกี้เนี่ยที่เราเคยที่เราสู้กันอะ ไอ้ลูกกระจอกสองตัวที่มันมียันอะคือแบบแม่งโคตรจะยากแม่งยากกว่ายมทูตอีกอะ รู้งี้มึงน่าจะเป็นบอสแทนยมทูตนะเอาจริง โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะผม ก็เดี๋ยวมาต่อกันใน part สุดท้ายของเราในวันนี้นะผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเหมือนเดิม ส่วนไอ้ด่านที่เหลือเนี่ยเนี่ยก็แม่งกระโหลกแดงหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะค่อยไปเล่นใหม่อีกทีนะ เพื่อที่จะ ได้กระโหลกทองขึ้นมาแล้วก็เอาไปอัปเกรดนะฮะจ๊ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย See you later.